You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
บอมครับ สวัสดีครับ นักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญเลยครับ
โอเค ก็วันนี้ทาง Property ก็มี Preview Land and House กับ Quality House นะครับ ในไตรมาสที่ 3 ก็ ทิศทาง 2 บริษัทค่อนข้างคล้ายกัน เพราะมีทั้ง Housing แล้วก็มี Recurring Income ในระดับที่ใกล้เคียงกัน ก็ต้องบอกก่อนว่าไตรมาสนี้ค่อนข้างหนัก นะครับสำหรับทั้ง 2 บริษัท เพราะนอกเหนือจากธุรกิจบ้านเนี่ยจะได้รับแรงกดดันจาก Third Wave นะครับ ตัว Recurring Income ที่เดิมเคย balance เนี่ยก็โดนไปด้วย ทั้ง Home Pro นะครับก็มีการปิดห้างไป Terminal 21 ก็ปิดห้างไป แล้วก็ในเรื่องของตัว โรงแรมของเขาเนี่ยก็ถูกปิดอีกนะอาจจะเป็น state quarantine บ้าง แต่ว่า OR ก็ยังไม่เยอะก็ยังขาดทุนอยู่ เพราะเนี่ยไตรมาสนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นจุดต่ำสุด ในรอบ 10 ปีของ quarterly earnings ของทั้ง 2 บริษัทเลย ซึ่ง
โอ้โห
ในมุมหนึ่งก็คือ
10 ปีเลยเหรอพี่โอ้โห
ในรอบ 10 ปีพี่ถอยกลับไปดูว่ามันมีไตรมาสไหนที่มันแบบว่าได้น้อยแค่นี้มั่งเนี่ยมันก็กลับไปปี 2011 เลยนะครับซึ่งตอนนั้นก็น้ำท่วมนะก็มีอะไรหลายอย่างที่คล้ายๆกัน คราวนี้ ก็ในมุมเราใน short term มันอาจจะดูเอ้ยไม่ค่อยดีหรือเปล่ากับ performance ที่มันออกมาแบบนี้ แต่อยากจะบอกว่ามันชัด มันเป็นเรื่องที่ดีที่มันน่าจะเจ็บ แต่จบนะครับไตรมาส 4 ปีหน้าน่าจะมีการพลิกฟื้นที่ค่อนข้างสดใสเพราะฉะนั้นเรา call bottom สำหรับตรงนี้ แต่วงเล็บไว้นิดนึงนะที่เมื่อกี้บอมพูด ก็แอบฟังอยู่เหมือนกันว่าไอ้ตัวเลขผู้ติดเชื้อกลับขึ้นมาปลายปีมันจะล็อกดาวน์อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ เอ๊ะมันจบหรือเปล่านะครับ
เสียว
<laughs> แต่ว่าโอเคแหละมันก็คงไม่ได้รุนแรงเท่ากับไตรมาส 3 ที่ผ่านมาที่มันโดนทุกอย่างมีปิดแคมป์อะไรด้วย
ๆครับ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ในส่วนของกำไรไตรมาส 3 ของ Q House เนี่ยเราก็ประเมินอยู่ที่ 230 ล้านนะครับลดลง 60% year on year แล้วก็ 52% Q on Q ก็ ไม่ค่อยเห็นตัวเลขอย่างนี้มานานแล้วนะครับรายได้ลง 40% year on year แล้วก็ 30% Q on Q รวมถึงธุรกิจโรงแรม ที่มีการปิดตัวลงไปบางเดือนครึ่งเนี่ยก็ทำให้ gross margin มันลงไปก็ในส่วนของตัว ขาดทุนก็จะเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ Home Pro ที่เขาประกาศงบออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ติดลบไปเกือบเกือบ 40%ทั้ง year on year และ Q on Q ก็เลยดึง equity income ของตัว Q House ลง 25%แล้วก็ 20% Q on Q ตามลำดับนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้แม้ว่าตัว Land and House Bank Q3 มันจะดี มันจะโตได้ แต่ว่ามันก็ไม่เพียงพอนะครับ เพราะฉะนั้น ดูแล้วแบบ สถานการณ์ Q3 นี่ก็คือ soft แหละก็อย่างที่บอกไปต่ำสุดในรอบ10ปีแต่สิ่งที่ดีก็คือว่า Q4 ดูดีขึ้นหมด มัน flip ละมันพลิกฟื้นไป ยอดขายบ้านเดือนตุลากลับมาสูงกว่าค่าเฉลี่ยรายเดือนในไตรมาส3เนี่ยอย่างมีนัยสำคัญคือเกิน10เกิน double digit ขึ้นไปนะครับ
อืม ครับ
ตัว โครงการใหม่เดี๋ยวจะมีเปิดละพฤกษ์ภิรมย์ ตรงราชพฤกษ์ซึ่งมันเป็น segment ที่ Q House ขาดไปนะครับเพราะฉะนั้นบ้านเนี่ย Q4 จะพลิกฟื้นชัดเจนโรงแรมนะครับเริ่มมี OR ที่ดีขึ้นนะครับแม้ว่าจะยังขาดทุนอยู่แต่ว่าก็ขาดทุนน้อยลงนะครับ Home Pro ถ้าเราไปดูตามสาขาต่างๆตอนนี้ก็คนแน่นแล้วนะครับยอดขายออนไลน์ก็ดียอดขายออฟไลน์ก็ดีเพราะฉะนั้น Q4 มีโอกาสที่จะเป็นจุดสูงสุดของปีนี้คือ flip ขึ้นมาเยอะมากปีหน้าจากฐานที่ต่ำในปีนี้ถ้ามันไม่ปิดเมืองอีกรอบหนึ่งซึ่งไม่ควรจะปิดแล้วเนี่ยกำไรจะโต 35% Dividend yield 6-7% เพราะนี้เราก็เลยมองว่าโอเคแหละจังหวะนี้ถ้าราคาหุ้นมันลงนะครับอาจจะมีเรื่อง
อืม
macro ด้วยที่บอมคุยให้ฟังไปเนี่ยแล้วก็งบ Q3 ที่ไม่ดีด้วยโอ้โหน่าสนใจในการที่จะค่อยๆทยอยสะสมกลุ่ม property นะครับหลายๆตัว Q House ก็เป็นหนึ่งในนั้นเรายังคอเป็น outperform นะครับแม้ว่าจะไม่ได้เป็น top pick target price ใหม่เนี่ยเราปรับเพิ่มเป็น 2.50 บาทนะครับหลังจาก roll over ไปเป็นปลายปี 2022 จากกลางปีนะครับอันนี้คือ Q House
ครับ
ส่วน Land and House เนี่ยคาดกำไรประมาณสักพันล้านนะครับ1,000กับ56ล้านลดลง 48% year on year แล้วก็ 44% Q on Q คือกำไรหายไปเกือบครึ่ง ของสิ่งที่เคยทำได้บนฐานทั้ง2อันนะครับก็รายได้ลดลงเราคาดว่า 17% year on year แล้วก็ 23% Q on Q อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของตัว pre-sale ที่มันหายไปคนเข้าไซต์งานไม่ได้นะครับ ยอดขายเปิดโครงการใหม่ไม่ได้เยอะเท่าแผนนะครับ Margin หายไปประมาณสักเกือบเกือบ4 percentage point year on year แล้วก็เกือบเกือบ3 percentage point Q on Q Equity ก็ลดลง 30% year on year 27% Q on Q คือไม่อยากจะพูดตัวเลขมากคือมันเยอะนะครับคือนอกจาก
อืม
Home Pro แล้วเนี่ย ก็ Land and House ก็ยังถือใน
โดนหมดเลย
Q House อยู่Q House เมื่อกี้เราคุยไปแล้วว่าเป็นยังไงมันก็เลยเดินโดนดึงลงเยอะนะครับ
อืมห้างอีก อืม
ก็ทำให้ภาพเนี่ยมันดูไม่ดีแล้วก็ไตรมาสนี้เราเชื่อว่า แลนเนี่ยเนื่องจากว่าเราเห็นการบริจาคเงินของเขาผ่าน ช่องทางต่างๆเยอะแล้วเราเท่าที่คุยสัมผัสกับเขาก็เห็นเหมือนเขามีการเตรียมรับมือกับโควิดซื้อของอะไรให้พนักงานเยอะแยะเนี่ยเราคิดว่าจะมีค่าใช้จ่ายพิเศษที่จะป้องกันโควิดแล้วก็บริจาคให้หน่วยงานต่างๆเนี่ย หลายสิบล้านอาจจะถึง100 ล้านด้วยนะครับก็คือในสถานการณ์ตอนนั้นเราก็แย่งกันซื้อนะใครก็อยากจะ protect พนักงานเพราะเนี่ยในมุมตรงนี้เองก็ทำให้มีค่าใช้จ่ายพิเศษก็เป็นตัวดึงกำไรลงแต่ว่ามันได้ในเรื่องของจิตใจคนเนี่ยในเรื่องของความมั่นใจใน job security แล้วก็การดูแลใจใส่พนักงานก็เป็น long term ไปนะครับเพราะฉะนั้นเองในมุมตรงนี้ก็งบไม่ดีนะครับแต่ว่าถ้าดู Q4 ภาพก็ยิ่งดีขึ้น กว่า Q House ด้วยซ้ำไป เพราะว่าบ้านของแลนด์เนี่ยขายดูเหมือนกับว่ามีจำนวนโครงการที่เยอะกว่าอยู่ใน location ที่ดีกว่า พวกบางนานะครับ พวกพัฒนาการพวก ในส่วนกรุงเทพกรีฑาพวกนี้ เป็น location ที่ดีมากแล้วเขาก็จะเปิดตรงนี้เยอะ โรงแรม Terminal 21 ที่พัทยาช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลาย week แล้วเนี่ย occupancy rate ขึ้นไป 90% แล้วนะครับ คือมันเหมือนกับระดับเกือบๆปกติ
โอ้โฮ
แต่วันธรรมดายังน้อยนะวันธรรมดา 20-30% โอเค
อืม
แต่ว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยขึ้นไปเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเหมือนกับคนพร้อมเที่ยวอะแล้วก็กลับไปมันพลิกฟื้นเร็ว หวังว่าจะปีใหม่น่าจะได้ฉลองกันนะหวังว่านะครับอันนี้โรงแรมก็จะขาดทุนน้อยลง โฮมโปรก็อย่างที่บอกคนแน่นขึ้นนะครับ แล้วก็ Q4 เนี่ยแลนจะมีการเปิดโครงการใหม่ของบ้านเนี่ยเยอะที่สุด นะครับ คือปีนี้ตั้งเป้าเปิด 20,000 ล้าน Q4 จะเปิดไปแล้ว 10,000 ล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีของใหม่ใน location ใหม่ๆ Product ใหม่ๆ เข้ามาเสริมเติมเข้าไปบนสถานการณ์ LTV ที่ดู คลี่คลายขึ้น ซึ่ง LTV เนี่ยจริงๆ quantify เป็นตัวเลขวันก่อนเราพยายาม quantify ไปละนะครับว่าจะได้สัก 30,000 ล้าน 40,000 ล้านที่มันจะมี impact อะไรก็ว่าไป แต่ว่าเท่าที่ถามกับ developer เนี่ยมัน quantify ตัวเลขยากแหละ แต่ว่ามันเป็นบวกเพราะว่าเชื่อว่า rejection rate เนี่ย มันจะลดลง
ลดลงอืม
แล้วก็จะมีบางท่านเนี่ยลูกค้าบางท่านที่เขาแบบว่าไปซื้อบ้านระดับกลางนะวันนั้นเราคุยระดับบนกับระดับล่าง ระดับกลางบางส่วนเนี่ย เขาไปกู้ร่วม โดยที่เขาเนี่ย
อ๋อเออใช่
ไม่รู้ว่า สัญญาที่2เนี่ยมันจะมีปัญหาเพราะเขามีบ้านหลังนึงอยู่แล้ว แต่ว่าไปกู้ร่วมให้น้อง แต่เผอิญว่าพอเป็น LTV ปุ๊บเนี่ยมันนับเป็นหลังที่2มันก็เลยต้องดาวเยอะก็เลยกู้ไม่ผ่าน คราวนี้พอปรับเป็น 100% ปุ๊บเนี่ยไอ้ segment กลางตรงนี้จากเดิมที่ไม่ได้นับรวมก็กลายเป็นก็จากเดิมที่นับรวมก็กลายเป็นไม่รับรวมก็เป็นบ้านหลังที่1เหมือนเดิมก็กู้ได้ 100% มันก็เลยดึงเครดิตของคนที่กู้สัญญาที่1เนี่ยมาที่ตรงนี้ได้นะครับเพราะเนี้ยก็ดูเหมือนว่าdeveloper มันจะมีมิติอื่นๆที่ให้คาดหวังในเชิงบวกสำหรับตัว LTV ตรงนี้ที่ valid แค่ปีเดียวนะ ออกไปเพิ่มเติมอีกในปีหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยQ4
อืม
เราคาดจะเห็น rejection rate ที่ลดลง แล้วก็ปีหน้าเองเนี่ยก็จะเป็นภาพเดียวกันซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้ในแง่ของ quality ของ backlog แล้วก็ quality ของ pre-sale เนี่ยมันดูดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเรา
ครับ
call bottom เหมือนกันสำหรับ
อืม
land นะครับปีหน้าเองจากฐานที่ต่ำปีนี้นะครับปีหน้ากำไรคิดว่าจะโต 26% แล้วก็ปีหน้าเดี๋ยวจะมีเปิด Terminal 21 Terminal ที่พระราม 3 ที่มัน delay จากปลายปีนี้ไปนะครับแล้วก็จะมีการขาย asset อีกครั้งหนึ่งคิดว่าน่าจะเป็นที่พัทยาซึ่ง มันจะมี room ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะซื้อ asset เพิ่มเติมได้อีกเราคาดว่าน่าจะมีที่อาจจะมีอเมริกาที่ตอนนี้เขาขายไปหลายตัวละอาจจะมี room ในการที่จะซื้อเพิ่มได้อีกมันก็จะเป็น
อืม
new investment ใหม่ที่เข้ามาที่เพิ่มโอกาสในการที่จะขายออกไปในอีก 2-3 ปีข้างหน้าเพิ่มเติมมัน
ครับ
ดูเคลียร์นะครับว่า bottom out แล้วภาพการเติบโตดูชัดเจนก็กลุ่มนี้ดูโอเคนะครับแล้วแลนด์ก็ยังเป็นหนึ่งใน2 top pick หลักของเราในกลุ่มนี้อยู่เหมือนเดิมครับ
ครับพี่โจดูทรงแบบนี้พี่โจเหมือนชอบแลนด์มากกว่าคิวเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่จริงๆจริงๆ
อืม
Q เนี่ย ก็ดีนะแต่ว่าเขา conservative มากในแง่ของการพัฒนาโครงการบ้านเหมือนกับไม่ได้ใช้
อืม
utilize capacity ของตัวเองที่มีอยู่คือแบรนด์เขาก็ strong ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าดูการเปิดตัวโครงการใหม่ของเขาเนี่ยเคยเปิดปีหนึ่ง 20,000 ล้าน
ครับ
ลงมาเหลือ 15,000 เหลือ 10,000 ปีที่แล้วเปิดแค่ 5,000 กว่าโอเคปีหน้าอาจจะ
อืม
aggressive แหละแต่ก็คงจะแบบ 6-7,000 มันก็เหมือนกับว่ารายได้จากบ้านก็ลงมาตลอดทางก็คือแบบ ถ้าเขาไม่ conservative เนี่ย ตรงนี้มันน่าจะมี performance ที่ดีขึ้นขณะที่ Land เนี่ยก็ยังคงเส้นคงวาอยู่ นะครับมันดูโดยรวมๆแล้วเนี่ย Land อาจจะ ดูดีกว่าชอบมากกว่า Quality House อยู่ครับ
โอเคได้เลยครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางพี่โจมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โอเคครับนั่นก็คืออสังหา2ตัวนะครับเรามาต่อกันที่ IRPC สำหรับพี่ปุ๊กันแล้วเดี๋ยวจะมาถามพี่ปุ๊เรื่องราคาถ่านหินกันด้วยสวัสดีครับพี่ปุ๊
สวัสดีครับบอมครับสวัสดีครับนักลงทุนครับ
ครับโอเค IRPC เชิญเลยครับ
ครับก็สำหรับ IRPC นะครับ เรายัง maintain neutral rating นะครับเรามีการ roll target price ไปเป็นปลายปี 2022 นะครับได้ target price ใหม่ที่ 4 บาทนะครับ โดยงบไตรมาส 3 เนี่ยเราประเมินไว้ว่าจะออกมาอยู่แถวๆ 2,100 ล้านนะครับลดลง 55% quarter on quarter นะครับ แล้วก็ดีขึ้นแต่ดีขึ้น 33% year on year ในแง่ของงบที่ลดลง quarter on quarter เนี่ยเป็นผลมาจาก core earning เลยนะครับที่ลดลงสูงถึง 77% quarter on quarter มาอยู่ที่645ล้านบาทนะครับแต่งบเนี่ยมาขึ้นมาเป็น 2,000 ได้เพราะว่า inventory gain เลย นะครับประมาณ 2,300 นะครับมาช่วย offset ไว้ทำให้งบเนี่ย มันยังอยู่ในระดับสัก 2,000 ล้านได้นะครับโดยที่ core profit ที่ลดลงมาค่อนข้างแรงเนี่ยก็เป็นผลมาจาก spread ปิโตรเคมีทั้งหมดเลยนะครับที่พีคไปในไตรมาส 2 แล้วก็ลดลงในไตรมาส 3 นะครับไม่ว่าจะเป็น PE PP นะครับ Lube Base หรือว่า ABS นะครับในขณะที่ Refinery Utilization เนี่ยลดลง 2% quarter on quarter จะเห็นได้ว่าด้วย spread ปัจจุบันเนี่ยนะครับ spread ในไตรมาส 3 เนี่ยนะครับ ตัว gross integrated margin ของ IRPC เนี่ยจะอยู่แค่ 12.5 เหรียญซึ่งใกล้ break even มากนะครับที่ 11.5 เพราะฉะนั้นเนี่ย core profit เนี่ยเลยมีสักประมาณ 500-600 ล้านบาทเท่านั้นเอง ซึ่ง outlook ในไตรมาส 4 เนี่ยไอ้ gross integrated margin ตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้าง ทรงตัวและหรือเพิ่มขึ้นได้เล็กน้อยจาก 12.5 เนี่ยขึ้นมาเป็น 13 เหรียญ นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าค่าการกลั่นเนี่ยจะดีขึ้นนะครับตาม gasoline spread นะครับแล้วก็ diesel margin ที่ดีขึ้นเนี่ยนะครับแต่ว่า IRPC เนี่ยไม่สามารถ capture ได้ เต็มเหมือนโรงกลั่นอื่นๆ เพราะว่า 50%ของดีเซลของที่เขาผลิตได้เนี่ยเป็น high sulfur diesel ซึ่งราคาไม่ได้ขึ้นตามนะครับหรือขึ้นน้อยกว่าไอตัวดีเซลที่เป็น low sulfur ที่ขายในประเทศนะครับนอกจากนี้เนี่ยไอ lube base นะครับ spread เนี่ยลงเร็วมากนะครับจะเห็นได้ว่าลงจาก
อืม
1,000 เหรียญเนี่ยในช่วงไตรมาส 3เนี่ย
มันเหลือ 800 700แล้ว
นะครับ ลง ใช่ตอนนี้เหลือ 700 แล้วนะครับแล้วเราคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันจะลงไปเรื่อยๆนะครับตาม refinery ใน region เนี่ยที่มันกำลัง ramp up กำลังการผลิตเพราะ GRM มันเพิ่งดีขึ้นในช่วงเดือนที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยอีก 2-3 เดือนเนี่ยไอ้พวก refinery ใน region เนี่ยมันจะ ramp up กำลังการผลิตขึ้นแล้ว supply ของ lube base เนี่ยมันจะออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนด์ของ lube base margin มันยังเป็นเทรนด์ลงอยู่นะครับ ในขณะที่ chemical เนี่ยช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าดีเกินคาด เพราะว่ายุโรปเนี่ยมีการ add surcharge เกี่ยวกับเรื่องของ ตัวราคาค่าไฟเข้าไปนะครับแล้วก็ในเมืองจีนเองเนี่ยก็ถูก force ให้shutdown นะครับเพราะว่าไฟขาดนะครับแต่ว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเริ่ม มีมาตรการออกมา tackle มันแล้วนะครับเราก็ยังไม่แน่ใจว่าในเชิงของ chemical spread เนี่ยมันจะขึ้นไปมากกว่านี้ได้ไหม รวมถึง freight rate ที่มันเริ่มลดลงทำให้ parity price ของ chemical เนี่ยมันอาจจะเริ่มทยอยลดลงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่า chemical เนี่ยน่าจะเป็น flat flat ไปมากกว่าในเชิง quarter 4ด้วยภาพตรงนี้เนี่ยเราเลยเชื่อว่าไอตัว gross integrated margin เนี่ยยังคงใกล้ break even มากๆสำหรับ IRPC นะครับแล้วมองไปในปี 2022 เนี่ยภาพนี้ก็ยังคงอยู่ เพราะว่าเรายังมองว่า chemical ยังเป็นขาลง นะครับเราก็เลย มีการปรับ fine tune earning ปีนี้เล็กน้อยเพื่อ reflect inventory gain ที่มากกว่าคาด แล้วก็ roll target ไปปลายปี 2022 ที่ 4 บาท แต่ว่าด้วยราคาหุ้นที่มีdownside ประมาณสัก 10%นะครับ เราก็เลยยัง maintain neutral rating นะครับ สำหรับตัว IRPC แต่ว่าถ้าเป็นคนไหนที่เป็น low risk นะครับรับความเสี่ยงได้ต่ำเนี่ยเราแนะนำให้ take profit ไปเลยนะครับเพราะว่า
อืม
จะไปรอเล่นเด้งในเรื่องของ chemical เนี่ยผมคิดว่าโอกาสเนี่ยค่อนข้าง upside ค่อนข้าง limit นะครับ
ครับ พี่ปุ๊ผมถามนิดนึงครับ take profit ไปเลยแล้วย้ายเนี่ยย้ายข้าม sector ไปลงกันเลยไหมหรือว่าย้ายอยู่ในปิโตรแล้วไปตัวไหนดีครับพี่
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับทางเลือกเนี่ยเราอยากให้ไปโรงกลั่นมากกว่านะครับใช้ opportunity นี้เนี่ยที่โรงกลั่น มันปรับตัวลดลงมา เนื่องจากความกังวลในเรื่องของราคาน้ำมันที่ลดลงเนี่ยเป็นตัว switching เข้าไปที่โรงกลั่นเพราะว่าภาพของโรงกลั่น industry เนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่า
อืม
มันเป็นขาขึ้น ซึ่งตรงกันข้ามกับพวก
ครับ
chemical ที่เป็นขาลงนะครับ
โอเค
ยกเว้นจะชอบ chemical จริงๆเนี่ยก็อาจจะมอง ในส่วนของ valuation ไอตัวที่ valuation ถูกนะครับ
โอเคได้ครับมาประเด็นถัดมาครับพี่ปุ๊ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับลงมาแรงมากเลยทั้งถ่านหินนะครับแล้วก็ทั้งน้ำมันนะครับให้พี่ปุ๊อัปเดตนิดนึงครับ
คือในเรื่องของราคาถ่านหินนะครับที่มันลงมาเนี่ยเพราะเมื่อวานนี้เนี่ยสักประมาณสัก 10 โมงเนี่ยนะครับก็มีข่าวนะครับออกมาค่อนข้าง เป็นจากในบูมเบิร์กนะครับว่าทางรัฐบาลจีนเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะ cap ราคานะครับราคาถ่านหินในประเทศเนี่ยไว้ที่เลเวลประมาณสัก440เหรียญต่อตัน440หยวนต่อตัน นะครับ หรือถ้ารวม tax ไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะอยู่ประมาณสัก530หยวนนะครับต่อตันซึ่งมัน represent เป็น ราคาเนี่ยราคาถ่านที่เป็นเหรียญต่อตันเนี่ยอยู่สักประมาณ70เหรียญ บวกลบ
โอ้
นะครับแค่นั้นเองซึ่งในปัจจุบันเนี่ย
อืม
พอข่าวมันออกมาปุ๊บเนี่ยราคาฟิวเจอร์เนี่ยมันก็ดิ่งลงเลยนะครับจากขึ้นไปทำ peak สักประมาณ 1,800 หยวนนะครับ 1,900 หยวนต่อตันเนี่ยเมื่อสักประมาณต้นเดือนเนี่ยลงพรวดทีเดียวภายใน2สัปดาห์เนี่ยลงมาเหลือ 1,200 เหรียญต่อ 1,200 หยวนต่อตันเลยนะครับ
อืม
แต่ว่า gap เนี่ย 1,200 กับ 500 มันก็ยังต่างกันอยู่ค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังเชื่อว่าโอกาสของราคาฟิวเจอร์ ถ่านหินเนี่ยมันยังมีโอกาสที่จะลงต่อในขณะที่ไอ้500หยวนที่รัฐบาลจีนพูดว่าจะ cap เนี่ยมันก็ยังไม่เป็นทางการนะครับ ในข่าวเนี่ยยังค่อนข้าง mention ว่ายังต้องมีการ approve จากทางคณะรัฐมนตรีของทางจีนอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะยัง subject to change ได้นะครับก็แต่เราก็เชื่อว่าราคาถ่านหินเนี่ยมันจะวิ่งหากันแล้วนะครับก็คือวิ่งลงไปในส่วนของ ที่ต่ำกว่า 1,000 หยวนในระยะอันใกล้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้มันก็เกิด sentiment นะครับ ค่อนข้างเป็น negative sentiment ต่อหุ้นถ่านหินทั่วโลกนะครับเมื่อวานนี้BANPUก็เลยถูก take profit ลงมานะครับ ใน target price เรานะครับที่ 11.50 บาทเนี่ยมันมาจากสิ้นปีนี้นะครับที่ 13.50 บาท แล้วก็สิ้นปีหน้าที่
อืม
9.50 บาท นะครับ
อืม
ที่ราคาถ่านไอ้9.50 บาทเนี่ย base บน assumption ราคาถ่านที่75เหรียญ ซึ่งอยู่ในเลเวลที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่จีนจะ cap รวมภาษีด้วย
อืม
นะครับ
อืม
นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่เรายังค่อนข้าง bearish กับหุ้นถ่านหินนะครับแล้วก็มองว่าไอสิ่งที่เทรดกันเนี่ย มันเป็นแค่ trading theme นะครับ
อืมเห็นด้วยเลย
ในแง่ของถ้าราคาถ่านลงมาเนี่ยราคาหุ้นมันก็จะลงมา โดยที่ไม่ได้สนใจ earning แล้วว่า earning มันจะออกมาดีแค่ไหนในช่วงไตรมาส
ครับ
3 ไตรมาส 4 ครับ
อืมโอเค พี่ปุ๊อย่างนี้ผมถามพี่ปุ๊นิดนึงผมถาม twist กลับมาบ้างนะครับจริงๆคือ anti commodity ของเราเนี่ยส่วนมากเราไปเล่นเรื่องอลูมิเนียม copper หรือแม้กระทั่งน้ำมันผมลืมเลยไอ้ถ้าราคาน้ำมันราคาถ่านหินมันลงเนี่ย twist กลับคือแต่ผมต้องบอกก่อนนะว่าไตรมาส3ไตรมาส4จะให้มันได้ประโยชน์เลยอะคงไม่มีทางแต่ว่าสมมติปีหน้าราคาถ่านหินลงจริงๆอะตัวไหนได้ประโยชน์บ้างครับพี่
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่ใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงนะครับก็จะประกอบด้วย
SCGP อย่างนี้ครับ
ใช่ SCGP พวกโรงปูนต่างๆนะครับที่ตอนนี้เนี่ยก็
อืม อ๋อ
โดน cost push ขึ้นไปนะครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนของ โรงไฟฟ้าถ่านหิน
อ่า
นะครับ ก็แต่ว่าในบ้านเราอ่ะมันไม่ใช่ structure แบบที่
มันคนละแบบกัน
ใช่ใช่แต่ว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินในต่างประเทศเนี่ยก็จะมี profitability ดีขึ้นนะครับ
อืมโอเคครับก็จริงๆลงปูนเราอาจจะยัง mention ตัว SCC ไม่ได้นะเพราะปัจจุบันตอนนี้เราอยู่ในช่วงของ back out นะครับแล้วก็แต่ถ้าถามว่าตัวที่เราพูดได้ก็คือ SCGP นี่แหละนะครับที่ใครถามว่าถ้าจะเล่น anti commodity ราคาถ่านหินลงตัวไหนจะได้ประโยชน์ก็ต้องเป็น SCGP แต่ว่าต้องบอกว่าปัจจุบันตอนนี้ยังมันคือหมายถึงว่ามันไปอยู่ระดับสูงมากเพราะฉะนั้นเราให้มันรอปรับตัวก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับถามว่าตัวไหนได้ประโยชน์คือตัว SCGP นะครับพี่ปุ๊มาประเด็นที่2กันบ้างครับ น้ำมัน เริ่มปรับตัวลงแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าสาเหตุหนึ่งก็มาจากเรื่องของตัวอาจจะเป็นเรื่องของ
ครับ
ความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจด้วยแล้วก็ความกังวลเรื่องของโควิดที่เริ่มกลับมาในจีนในอังกฤษด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของตัวอิหร่านด้วยเนี่ยนะครับพี่ปุ๊มองยังไงดีครับ
ก็ ในแง่ของเศรษฐกิจเนี่ยก็ตอนนี้ก็มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพของไอ้โควิดเนี่ยนะครับว่า มันไอ้เดลต้าพลัสเนี่ยมันจะกระจายตัวเร็วแค่ไหนนะครับ
อืม
แล้วก็วัคซีนที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย มันสามารถ ลดปราบได้หรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าดูจากภาพในอังกฤษเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความกังวลในเรื่องของ demand เข้ามาหลังจากหน้าหนาวนะครับประกอบกับในเรื่องของ supply ของอิหร่านนะครับ ก็จะมีการพูดคุยในเรื่องของ nuclear deal นะครับกลับมาพูดคุยกันนะครับ ในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็มีความกังวลมาเพราะว่าอิหร่านเนี่ยพร้อมที่จะผลิตอยู่แล้วนะครับอิหร่านเคยพูดไว้ว่าเขาสามารถกลับมาเพิ่มกำลังการผลิตได้เนี่ย1ล้านบาร์เรลต่อวันเนี่ยนะครับภายใน6เดือน
โอ้โห
นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเยอะนะครับแล้วก็เร็วนะครับแล้วก็เขาเนี่ยไม่ได้อยู่ใน OPEC Plus Agreement ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด
อืม
ไอ้ดีลเนี่ยมันสามารถจบได้นะครับก็
1 ล้านก็เข้ามาเลย
1ล้านเนี่ยมันก็6เดือนแล้วก็เห็นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยเริ่มเหมือนกับว่า cap upside ของราคาน้ำมันที่จะขึ้นไปสูงกว่าจุดนี้นะครับก็เลยมีการ take profit ลงมาบ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันก็สอดคล้องกับวิวเราอะนะครับเราก็เชื่อว่ายังไงปีหน้าเนี่ยราคาน้ำมันมันก็ต้องลงแหละนะครับเพราะว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจนะครับ demand แล้วก็ OPEC Plus ที่จะ ramp up กำลังการผลิตขึ้นเนี่ยปีหน้าเนี่ย มี supply เข้าใหม่ทั้ง OPEC Plus non OPEC นะครับ US อะไรต่างๆเนี่ยรวมกัน 5.4 ล้านบาร์เรลในขณะที่ demand เนี่ยโตอยู่สักประมาณ 3.4 นะครับแล้วถ้าอิหร่านเข้ามาอีกล้านหนึ่งเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ OECD oil inventory มันจะต้องปรับขึ้น แล้วก็ราคาน้ำมันเนี่ยมัน track แบบ correlation มัน 90%บนเป็น inverse correlation ของกับ OECD oil inventory อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มมันก็เป็นปรับลงอยู่แล้ว
ครับ
anti commodity เนี่ย พวกที่ชอบราคาน้ำมันต่ำเนี่ยมันอาจจะมาเร็วกว่าที่คาดนะครับ
อ๋อ
ก็พวกนี้ก็เป็นพวก ไม่ว่าจะเป็นPTG อย่างเงี้ยนะครับไอ้พวก retail oil operator นะครับ
อืม
พวกโรงกลั่นเนี่ยผมคิดว่าอาจจะได้ประโยชน์นะครับในช่วงระยะกลาง ระยะสั้นอาจจะโดน inventory loss แต่ว่าผมมองว่าถ้าค่าการกลั่นมันกว้างขึ้น ตรงนี้เนี่ยมันก็ คนก็จะไม่ค่อยสนใจเพราะว่า inventory loss เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นครั้งเดียวไตรมาสเดียวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอราคาน้ำมันเริ่ม stabilize ค่าการกลั่นกว้างเนี่ยคนก็จะกลับมาเล่นได้นะครับเพราะ
ใช่ใช่ครับ
core earning มันจะ solid นะครับ
อืม
chemical เนี่ยผมยังมองว่า ความสามารถในการ pass through ถึงแม้ว่า cost จะลดลง spread ดูเหมือนจะกว้างขึ้น แต่ผมเชื่อว่าราคา product มันจะลงตาม เพราะว่า supply ใหม่มันเข้ามาเยอะนะครับ
อ่า ครับ
chemical spread ไม่น่าที่จะปรับเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะ ก็เลยมองดูว่าเราถ้าเราจะไปเนี่ยเราไป
อืม
retail oil operator น่าจะดีกว่าครับ
โอเคครับพี่ปุ๊ผมดูจาก consensus นะครับเอาประมาณการของนักวิเคราะห์ที่เขามองในฝั่งของตัวต่างประเทศทั่วโลกเนี่ยบรรทัดที่2นะครับเบรนท์นะครับตอนนี้นะครับ Q4 เขาประเมินที่อยู่85เหรียญไตรมาส1ปีหน้าลงมาเหลือ82 79และ77เหรียญ ถามพี่ปูนิดนึงว่าคือจริงๆคือเขามองลงเหมือนกันนะ85 82 79 77พี่ปุ๊มองคล้ายๆเขาไหมครับหรือพี่ปุ๊คิดว่าลงเร็วกว่านี้
คือที่เราทำไว้นะครับก็คือ
อืม
ปีหน้าเนี่ย คือเรามองว่าราคาน้ำมันเนี่ย peak แถวแถว75 เหรียญ ตอนก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมี
อ่าฮะครับ
energy crisis นะครับ
ครับ
แล้วเรามองว่าปลายปี 2022อ่ะมันจะลงไปเหลือ 63 เหรียญ นะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเกิด
อืม
energy crisis แล้วทำให้ไอ้ตัว OECD oil inventory เนี่ยมันต่ำกว่าที่เราคาดเนี่ยมันอาจจะ
ครับ
shift curve ขึ้น นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย
อ่า
ก็ยังเป็น curve ลงใน magnitude เดียวกันก็คือ75 มันอาจจะขึ้นไป 80 บวก 5 เหรียญปลายปีหน้าเนี่ยไอ้63 เรามันก็อาจจะอยู่แถวๆ68 นะครับหรืออาจจะต่ำกว่านั้นได้เล็กน้อยก็เชื่อว่ามันก็อยู่ประมาณนี้ครับ
ครับ อืม
65 เหรียญถึง 70 เหรียญบวกลบครับในช่วงปลายปีหน้าครับ
โอเค โอเค ได้เลยครับพี่ปุ๊ประมาณนี้ วันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ